รายการ Thaitae super league ฮะประจำดิวิชั่น
สี่
สี่นะฮะ
ดิวิชั่นห้าฮะ
ห้านะฮะแหมได้เจอแน่นอนนะ
เอาเวทีครับมาในเสื้อแดงครับพบเดอะมิชชั่นในเสื้อดำฮะ ไปดูการแข่งขันในนัดที่แล้วกันครับว่าผลเป็นยังไงนะฮะ สำหรับดิวิชั่นห้าตอนนี้ครับ ในนัดที่แล้วเนี่ยเป็นทางด้านอเวจีชนะ แอล ดี ดอนสวายมาเจ็ดประตูต่อสาม โอ้ผลงานดีฮะ เจ็ดสามเลยนะฮะ ส่วนทางด้านเดอะมิชชั่นครับ เสมอเคซี่แก๊สมาสามสามอเวจีตอนนี้อยู่ที่สองของตารางฮะ เป็นรองจ่าฝูงครับเดอะมิชชั่นอยู่ที่หกนะ
คิดถึงที่ เอฟ ดับเบิลยู ดี หรือเปล่าฮะ
มีติ้งฮะ
รอก่อนรอ
แต่เริ่มขึ้นนะอเวจีเป็นฝ่ายเก็บบอลแล้วเล่นก่อนในชุดแดงฮะยิงก่อนเลยนะฮะ เอาละครับการแข่งขันเริ่มแล้วนะนัดที่สองของทั้งคู่ครับ เอาเวจีจะเก็บหกคะแนนเต็มแล้วขึ้นไปนำในจ่าฝูงชั่วคราว หรือว่าเดอะมิชชั่นจะได้ สามแต้มได้ฮะ
เอาเวทีนะ
มือสามตัวมาตั้งใหม่เอาเวจี ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยครับซิลเวอร์ น้ำดื่มตาสีครับยูเลก้าขำๆครับ โตเกียวมารีนะเนโตคาเฟ่ ขำๆครับ บิ๊กแจ๊ครับ ขึ้นมา เดี๋ยวมิชชั่นในชุดดำครับ แต่นัดที่แล้วมิสเตอร์เคนโดนไปสามลูกนะ แล้วลูกนี้พาขึ้นมาโดนผลักข้างหลังนิดนึง ขึ้นมาเอาเวจีออกขวา ยังครองบอลอยู่แม่ โดนบีบเร็วครับมิชชั่นดันโจฮะกองหน้าแต่เพียงลำพัง
เดี๋ยวมิชชั่นนี่คล้ายๆที่สำรองของชบาเลยหรือเปล่า
เออนี่ขาดอาจารย์เทียนนะยังไม่ลงสนามนะฮะ
แต่มาแต่ใส่เสื้อแดงอยู่ฮะไม่มีเสื้อหรือเปล่า
แต่มาน่าจะ น่าจะไม่ลงนะฮะเพราะว่า น่าจะลดภาระเรื่องค่าใช้จ่ายออกไปจากอาจารย์เทียนนะ <laughs> น่าจะมีการบาดเจ็บนะไอ้ชบาเมื่อวานก็ไม่น่าจะได้ลงเหมือนกันเปิดยาวลูกนี้จันโจ มองอยู่หมายเลขเก้า เสียบอลเจ้าฟาวไม่ให้ฮะแต่แย่งอยู่มิชชั่นไหลเข้าหน้ามาไม่ดี ดีเร็วสวนกลับเร็วว่าเอาเวจีเอาเสียบอลลูกนี้สวนขึ้นมาไหลโอ้โห ย้ำนะผู้เล่นทุกคนนะครับจะต้องใส่เสื้อ เบอร์ไหนเบอร์นั้นทั้งทัวร์นาเมนต์นะไม่ให้เปลี่ยนหมายเลขเสื้อนะถ้าเราเช็คเจอเราเชิญออกจากการแข่งขันเลยนะฮะ เสื้อเป็นสีฟ้าต้องเหมือนกันทั้งทีมนะครับ โอ้โหสู้ๆนะตอนนี้
อ๋อได้เดอะมิชชั่น แม่จากคนนี้นี่รู้สึกจะ มาจากทางด้านดีออนนะ หมายเลขสิบสามเนี่ยฮะ เอาเรียกอาจารย์อาจารย์นะ สอนอะไรฮะเพศศึกษา ยิงจังหวะนี้แม่เข้ามือมิสเตอร์เคน ใช่เหรอ มิสเตอร์เคนนะหรือโจฮาร์ทไทเตะนี่เองฮะ เอาละมิเดอะมิชชั่นจันโจ โมงทงติดหัวหน้าเวที ยังไงแล้วปล่อยออกข้างแล้วลูกทุ่มของทางด้าน เดอะมิชชั่น อะไร ไม่กดบันทึกเลย เปิดขึ้นมาโมแล้วกันไว้ยังไงระวังกันด้วย เดอะมิชชั่นยิงจังหวะนี้เป่ากันไปและโดนตัดมาได้อาเวจีอาเวจีราชาดึงเส้นโอ้โหเหลี่ยมดีกว่าจังหวะนี้แหมดูเพื่อนนิดนึงฮะ นี่ฮะเรามีตะข่ายรับรองที่ขึงไว้แน่นนะไม่มีวันหลุดออกข้างนอกแน่ฮะ นอกจากจะเกี่ยวหูฮะหูขาดเดียวฮะ
อ่าเราไว้ใจได้ฮะเราปลอดภัยฮะอ่า
ตะข่ายนี้ก็มีอายุใช้งานแค่หนึ่งปีเลยนะฮะ
เรา เราปล่อยกระแสไฟฟ้าหนึ่งหมื่นโวลต์ไว้ในตะข่ายด้วยนะฮะ
เออ ไอ้สาวบาอะไรไว้ระวังเลยฮะ มาดูว่าอาเวจีทางด้านซ้าย มาอาเวจี มาที่กัปตันทีม และจังหวะนี้ลงสองใกล้ไม่ตรงกรอบนะออกไป ทางเตะประตู
มิสเตอร์เคนนะเป็นมาเชล เล่นข้างไปทางซ้ายฮะ
เมื่อวานก็แสดงความดีใจกับทางด้านแฟนแอตเลติโกมาดริดด้วยครับเข้าไปรอชิงแล้วแต่ปีนี้ได้ชิงที่
รายการไทยโฟม เอฟ เอ ครับนะฮะ เปิดยาวลูกนี้ จันโจเก็บไว้
คุยเรื่องเดียวกันแล้ว
โอ้โหใหญ่กว่าเยอะนะจันโจ ยิงยิงว่าวๆออกไปฮะ
โปรแกรมไปได้เกม ฮะ คู่ต่อไปใคร
เอาเวจี เอาเวจีแหมวันนี้ยังไง นี่ที่เห็นอยู่ครับเป็นการแข่งขันศึกดิวิชั่นห้า แหมขอขอบคุณนะลูกค้าทุกท่านนะที่ทุกทีมเลยนะที่มาส่งร่วมทำการแข่งขันนะฮะไว้มีโอกาสนะครับผมจะให้พี่ลุงนะบวชทดแทนคุณคุณให้กับทุกท่านนะฮะ ขอบคุณจริงๆฮะ <laughs> ที่มาส่งการแข่งขันรายการของเรา เอาวะเปิดติดอาเวจีจ่ายมาหมายเลขเก้ายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ขึ้นนำมาได้เวจีผ่านเป็นเพียงแค่หกนาทีแล้วนะ ถือว่าไวเหมือนกันนะโอ้โหแล้วรวมพลังฮะได้แชมป์แล้ววันนี้ กลับไปลองแชมป์เลยฮะ เออ ดีใจเป็นพรีเมียร์ลีกเลยฮะถือว่าเป็นภาพที่สวยงามแล้วผมไม่ค่อยเห็นหลายทีมทำแบบนี้ที่เวลาดีใจแล้วจะวิ่งมาดีใจด้วยกันแบบนี้นะฮะ ลองครับทำอะไรฮะ แคทไม่พักเลยฮะ ลายเข้าจริงๆก็เอาเอาออกก็ได้มั้ง เอาออกก็ได้มั้งในนั้น เวลาลายมันเข้ามันเบาเพลงมันเบาลงหมดเลย เออ แล้วแต่ชอบ
ไม่ชอบอ่ะ
ก็แล้วแต่ฮะ มาดูพีวันนี้ต้องเดมิชั่น
โปรแกรมหน่อยลองลองโปรแกรมหน่อย
แต่วันนี้ลองต่อใกล้ ยิงติดนะ เป็นลูกทุ่งของด้าน เดอะมิชชั่น
กดกดกดเพิ่มเสียงทีนึง
มาเข้าซ้ายหมายเลขเก้าลองยิง แม่อะไรก็ทุกแบบนะขอให้ ชุดการแข่งขันนะเหมือนกันนะเสื้อกางเกงถุงเท้านะครับ ระดับแข้งด้วยนะฮะ เช็คด้วยครับผู้ตัดสินนะ แจ้งได้เลยครับอันไหนที่ไม่เหมือนหรือยังไงฮะ
ไม่เหมือนกัน ใส่มา เบา
เปิดมาลึกแล้วมาที่กัปตันทีมกัปตันทีมยังไงแต่ขวาแล้วลองป่าเราจานโจ จานโจ ลองยิงไกลออกไปเข้าเตะประตู
ไม่รู้แล้วแต่ ถามมึงถามเจ้าของ มันหนามคนจัดดิ
ใช่ฮะดิวิชั่นโอ้โหลองยิงไกลนะติดกันเองนะจังหวะนี้แต่บอลยังไม่ออกลุยมาทีมไม้เพื่อน ยังไงบอลแรกไม่ดีแทงมาได้แล้วลองยิงไกลโอ้โหเอาจนได้ฮะแม่กับตันทีมของด้าน เดอะมิชชั่นนะมัวแต่คุยนะกล้องเกิ้งไม่ถ่ายนะฮะ แม่ ทันแล้วทันแล้ว เอาตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
ได้
ลองเอาเมมให้มันยัง
เก้าถุงเท้าได้แล้ว
ต่อฮะ
ไหน
ใช่เล่นให้ใครวะ
สีแดงสีแดงอ่ะ
แต่กี่โมง ฮะ
เบอร์เก้าสีแดงอ่ะ
อ๋อแล้วเขาให้เตะ
ทำไมถุงเท้าอ่ะ ทำไมอะไรวะ มันไม่เหมือนกันอ่ะ
ไม่เป็นไรสีแดงเลยได้อะไรก็ได้
สีหน่อย นิดนิดหน่อย
แล้วไม่เตะอ่ะ ให้เป็นสีเดียวกันหรือเปล่า แล้วแล้วก็คือไม่ได้เตะเลยวันนี้
เห็นกันใหม่ฮะทางด้านเอาเวจีฮะโดนที่เสมอหนึ่งหนึ่งฮะ โอ้โหหลบสวย เขาได้มา แหวกนะฮะ โอ้โหแต่อ้อมฮะแต่อ้อมฮะแล้วแทงให้ทางขวาลูกเดียวดามโจแทงโอ้โหส่งให้ประตูเฉยเลยฮะ ทีมที่หมายเลขสี่สองกันทีม ออกขวามา หลบได้ไหมเสียบอลแล้วเคลียร์บอลทิ้งมาไม่มีอะไรฮะ จับดูปล่อยออกหลังไป
เหลือแต่อย่างตัวหน้านอร์เวจี
ผู้ต่อไปเตรียมพร้อมครับ สนามที่สองฮะ ไม่เกินสองทุ่มครึ่งครับโกฮันเตอร์กับมิทติ้ง ส่วนสนามที่หนึ่ง เราซื้อกับ เอฟ ที ทู ครับ เราก็พยายามจะสับให้ ทุกๆทีมนะได้มีโอกาสขึ้นมาเล่นสนามที่หนึ่งนะฮะ
เบาหน่อย เบาหน่อยเบาหน่อย
มาสับให้ทุกๆทีมนะมีโอกาสได้ขึ้นมาเล่นสนามหนึ่งเพื่อถ่ายวิดีโอนะ ก็จะมีเพียงดิวิชั่นหนึ่งและดิวิชั่นสองนะที่ได้รับอภิสิทธิ์ครับจะได้เล่นสนามที่หนึ่งทุกนัดเพราะว่าเป็นดิวิชั่นที่แข็งที่สุดของเรานะฮะ
เนี่ยยอดทีมนั้นเลยฮะเออฟาวล์ตอนนี้แซงจากด้านหลังฮะ
ดิวิชั่นหนึ่งก็จะมียอดทีมสักเก้าทีมขึ้นมานะฮะ
ได้ทีมมึงอะฮะ
เต่าธนูฮะ ถือว่า
เก่งใช่ไหมฮะ
ถือว่าเป็นตักขละทีมนะ
คือเงี้ย คือหนึ่งกับสองรวมกันเป็นลีกได้เลยอ่ะเป็นลีกลีกหนึ่งได้เลย เท่ากัน
อ๋อปีนี้ด้านเอาเวจีฮะมาดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนจังหวะนี้ แล้ววันนี้จ่ายคืน ยังไงเสียบอล เดอะมิชชั่นแม่สไลด์ดักไว้ได้สวยนะวันนี้เอาเวจีคุณตุ้มมาด้านเดอะมิชชั่น โอ้ไม่ดีฮะ มาเดี๋ยวตัวเวจีเล่นสั้นมา หมายเลขสี่สองกัปตันทีม มาวันนี้ไงโอ้โหระวังกันด้วยฮะ จ่ายไปทะลุ เดอะมิชชั่นเดอะมิชชั่นเอาไปเลยตัวเอาจังหวะนี้แม่ยาวกันไปแต่ได้อยู่เอาเวจีสิบเปิดการแล้วแล้วโอ้โหจับบอลไม่อยู่เองครับแม่ ออกไปแล้วก็เดินดู เออขึ้นมาวันนี้เดอะมิชชั่นจานโจเก็บบอลไม่ได้แล้ววิ่งมายิงเรียบร้อยโอ้
เดี๋ยวมิชชั่นครับ ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วโอ้โหจากการ assist ของจานโจฮะให้กับทีมไทยกัปตันทีมครับไปได้สามสี่ครับกดจ่อจ่อเข้าไปครับพลิกกลับมานำสำเร็จครับเดอะมิชชั่น
อ่าเรื่องเกมฮะเหลือหกนาทีในครึ่งเวลาแรก เดอะมิชชั่นนะออกขึ้นนำนะจากที่โดนนำไปก่อนนะแต่ แต่ดูเวทีฮะแมตช์ที่แล้วนี่ฟอร์มสวยหรูฮะแต่นะมาได้จะดูต่อสามแต่ดูแมตช์นี้ฮะจะยังไงฮะ เปล่าฮะกลับได้จากด้านหลังฮะ ต่อสัญญาด้านเวที
โอ้โหอย่างนี้ก็ถอยไกลนะลูกนี้ฮะ ไม่เข้าก็ถึงฮะ นั่นแหละฮะใครๆไม่เตะก็ผิด ชาวลิตผ่าเข่าครับ
อาทิตย์หน้า ขาเข่า มาดูว่าเวที เอาเวทีมาที่หมายเลขเก้าผู้รักประตูขึ้นนำยังไงถือกลับมาเบาขึ้นมาหรือเปล่า
โอ้โหลูกนี้ย่ำใส่นะเรากลายเป็นลูกได้เปรียบก่อนนะระวังด้วย
ยิงมิสเตอร์เทนรับแล้วยังรับไม่ได้โอ้โห
นี่โอ้โหดูลีลาฮะ เหมือนโจฮาร์เหมือนทุกตัว
เหมือนพี่โอเล่เลยฮะ
เหมือนพี่โอเล่ เหมือนพี่โอเล
เปล่าโดนไปด้านหลัง
เอาหมายเลขที่สองพยายามเข้ามาขอคำอธิบายจากอาจารย์นะครับว่า ผมโดนย่ำใส่ครับ กรรมการก็บอกว่าใจเย็นๆขาไม่ขาดเล่นไปฮะ
วันนี้อยากเห็นแบบว่าสเปอร์เชลซีวันนั้นจริงๆ
ไม่เอาฮะไอ้เหี้ย อันนั้นเรียกบอลสะถุนนะ
โหดร้ายจริงฮะ
ใครเป็นแฟนสเปอร์บ้างไหมฮะ ผมเป็นแฟนเชลซีขึ้นมาต่อยกับผมเลยฮะ เล่นเยี่ยมมากแล้วจอจอโอ้โหเรียบร้อยครับโกล
ยัง ออกครับออกฮะ ออกครับ
เดี๋ยวนะเสียงขาดนะเสียงขาด
ออกครับโคตรมั่วเลยฮะ เครื่องเครื่องเครื่องเล่นยังรู้เลยฮะว่าภาพมั่วฮะ
มันตัดสายให้อัตโนมัตินะ มิสเตอร์เคนเปิดยาว
มาจังหวะนี้ อาร์ วี จี
เอาอีกแล้วใครไปเปิดโซโล่ไว้วะมันจะตัดเสียงดัง
มา อาร์ วี จี
เอาเวจี
ฮัลโหล อาร์ วี จี ตอนนี้แม่โดนกันออกไป แต่ลูกๆมา
อะไรไม่ได้ยิน
สองหนึ่งแล้วเหลือสามนาทีแล้วกันแข่งในครึ่งแรก
อาร์ วี จี จังหวะนี้แม่ฟ้าขัดขวางกันเล่นนะโอ้โหกัปตันทีมนี่ไม่น่ารอดนะ อ่ะ ใช่ฮะเพราะว่า ฟาวบ่อยฮะ เจอก็จะฟาวบ่อย
ดูฟรีคิกจังหวะนี้เลยนะฮะจะเป็นยังไงนะฮะเรามาดูกันนะครับว่า
ดักไปก่อนดักไปก่อน
จะยิงเข้าหรือเปล่านะฮะ
เออ
ไม่ไม่ดูเสียงเรา
ถ้าเกิดผมฮัลโหล
ปรับตรงนู้นดิหน่องปรับได้อยู่
ฮัลโหล อ๋อ ยิงออกไป ฮัลโหลฮัลโหล
รู้ตั้งแต่ที่มาจากประตู
ทำไมแม่งเบา
ถ้าผมบอกไว้ก่อนนะถ้าผมเป็นพี่เชิญนี่ผมจะเสียใจมากเลยนะ
ทำไมวะ
แม่เสื้อครับเสื้อทั้งตัวให้มาครับ แม่งเอาไปให้ผู้หญิง เออ
มึงเหงาเหงาคุยอะไรเนี่ย
เอาเอาไป เอาไปให้เด็กคนอื่นนะ
มึงเหงาคุยอะไรเนี่ย
เออ เอาเวจี้ มา มาด้านขวาหมายเลขสิบแต่แล้วจ่ายเข้ามาติดทางด้านเดอะมิชชั่น
เพื่ออะไรวะให้ผู้หญิง ไม่รู้มัน ให้เด็กแถวบ้านไม่ได้ให้ผู้หญิง ใครเนี่ย เสื้ออะไร เสื้อแข่งของคันเก่าไงที่เราเตะชุดที่แล้วเขาให้มาที่ส่งให้คนอื่น เขาจะขอรวมซะหน่อย เลยไม่มีให้
โคตรเหี้ย
คืออะไรคืออะไรไม่เข้าใจ
มาเอาเวจี
กูไม่อยากแจกเสื้อเลยแต่กูเดี๋ยวคนไม่เห็นกูเลย
สวนกลับขึ้นมาเดอะมิชชั่นเข้าขวาเบียดไหลๆเบียดไหลๆเอาไม่อยู่ไหลตามโจยิงโอ้โหเต็มเลยฮะ
โอ้โห แต่ตัวนี้มีโอกาสเยอะเลยยังทำประตูไม่ได้ฮะสองลูกของเดอะมิชชั่นนี่มาจากกัปตันทีมทั้งนั้นเลยฮะและที่วันนี้มิสเตอร์เคนรับไปได้
แต่มิสเตอร์เคนก็ เตะบอลได้อย่างสบายใจเพราะ work permit ผ่านแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเป็นครูอ้าวแล้วเรียบร้อยครับจานโจครับ ทำสำเร็จนะฮะบวกสกอร์ที่สามให้กับทางด้านเดอะมิชชั่นนะขึ้นนำอเวจีแล้วเรียบร้อยสามหนึ่งครับ
ในช่วงท้ายเกมมาดีฮะ ถึงนาทีในครึ่งเวลาแรก
เปลี่ยนไปสามสี่ครับจากทีมออกฮะ
ยิงโอ้โห แม่จากที่เอเวจีขึ้นนำก่อนนะมาตอนนี้ฮะดูแผ่วๆไปเลยฮะเราเป็นด้านเดมิชั่นนะไล่บี้ได้ดีกว่าแล้วขึ้นนำแล้วสามหนึ่งฮะ
ออกบอลไว้โอ้โหแย่ง วน สกัดสวยฮะ ออกขวา ได้ชุดอยู่ครับทางด้านเอาเวจี
พุ่งมายังไง ยังไง คืนไป
โดนแย่งบอลไปครับ วิชาดูแทงไม่ผ่านเอายังได้อยู่โอ้โห
พูดถึงว่าไงฮะใครไปดูตั้งแต่ประตูฮะของด้านเอาเวจี อ๋อตอนนี้เอาเวจี โอ้โห เอาเวจีเอาเวจีมาที่กัปตันทีมกัปตันทีมยกหนีแล้วยังไงเสียบอลจังหวะนี้ อะไรจากด้านหลังฮะ
หน่องย่อด้วยหน่อง
ย่อจังไหนก็บอลหลุด ไม่ใช่ฮะ ผมเวลาบาดเจ็บฮะ
หน่องย่อด้วยหน่อง
แล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะสามหนึ่งแล้วเดอะมิชชั่นขึ้นนำ